พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะได้ทำการละเลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีหวังจะเจาะนะคะแต่ทางพรรคชาติไทยพัฒนากลับมองว่าการที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะมาเจาะพื้นที่จังหวัดสุพรรณเนี่ยเป็นการตีท้ายครัวนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเกิดความร้อนเกิดอุณหภูมิระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะคะเพราะว่าแต่งานนี้การที่คุณกาญจนาศิลปะอาชานะคะในฐานะประธานกรรมการอำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยไปปราศัยที่อำเภอบางปะมาเนี่ยนะคะแล้วก็ได้บอกทำนองว่าสอนมวยผู้นำรัฐบาลว่าให้มีมารยาทการเมืองระวังจะไม่มีใครคบแต่กลับกลายเป็นว่าไม่รู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้สูตรนี้นะคะแต่กลายเป็นศึกในครอบครัวศึกสายเลือดกันเองนะคะเพราะเขาก็ว่ากันว่าคุณอิทธิพลก็ต้องการจะเป็นตัวของตัวเองมีเส้นทางทางการเมืองของตัวเองนะคะมีอนาคตของตัวเองจึงปลีกตัวออกมาจากมือของพี่ชายคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะแล้วมาอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติหวังจะสร้างการเมืองต่อแต่ไม่จบเท่านั้นค่ะเพราะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะมีคุณสุชาติชมกลิ่นที่เป็นคู่ปรับกับบ้านใหญ่แสนสุขคู่ปรับกับตระกูลคุณปลื้มแสดงท่าทีบางอย่างว่าสวเนี่ยจะโหวตให้กับแค่สองคนเท่านั้นคือปประวิตรกับปประยุทธ์อย่างนี้เนี่ยก็ถูกนักข่าวก็ต้องเอาไปถามผู้นำเลยว่าอย่างนี้เนี่ยเป็นการปิดประตูพรรคเพื่อไทยหรือไม่และสองร้อยห้าสิบสวอย่างที่เรารู้กันว่าสวถูกตั้งมาจากยุคคสช.ยุคที่สามปบูรพาพยัคฆ์เรืองอำนาจนั่นเองค่ะอันนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธที่มาของสวไม่ได้นะคะเขาก็เลยมองกันว่าโอเคหากเลือกพลเอกประวิตรเป็นนายกก็จะฝ่าด่านสวไปได้และป้องกันการทำรัฐประหารได้นั่นเองและก็จะเป็นการที่พรรคเพื่อไทยหย่อนขาของตัวเองเข้ามาสู่วงโคจรของอำนาจเพื่อมองเกมระยะยาวเพราะพลเอกประวิตรก็หากอยู่ครบวาระสี่ปีจริงก็จะปีเจ็ดสิบและช่วงเวลาปีเจ็ดสิบนั้นก็อาจจะเป็นเวลาของพรรคเพื่อไทยแล้วหรือไม่ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเรียกว่าการเมืองนั้นคุกรุ่นกันเลยทีเดียวนะคะนอกจากการอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองที่รัฐสภาในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะเรียกว่าการเมืองที่คู่ขนานกับการเลือกตั้งนั้นก็เข้มข้นไม่แพ้กันโดยเฉพาะกรณีระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกันเองแล้วก็มีในเรื่องของศึกสายเลือดด้วยนะคะในสัปดาห์นี้ที่เราจะมาเล่าและวิเคราะห์กันให้ฟังนะคะเริ่มจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองนะคะระหว่างพรรครวมไทยสร้างชาติที่แม้วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติจะยังไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นก็เป็นพรรคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นสมการหนึ่งของพรรคร่วมรัฐบาลในเวลานี้กับพรรคชาติไทยพัฒนาของคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาแล้วก็คุณกัญจนาศิลปะอาชานะคะที่ตอนนี้ก็มีวิวาทะระหว่างกันหลังจากที่พรรค รวมไทยสร้างชาตินะคะได้ทำการละเลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีหวังจะเจาะนะคะแต่ทางพรรคชาติไทยพัฒนากลับมองว่าการที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะมาเจาะพื้นที่จังหวัดสุพรรณเนี่ยเป็นการตีท้ายครัวนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเกิดความร้อนเกิดอุณหภูมิระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะคะเพราะว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเรียบร้อยไม่ค่อยโต้เถียงไม่ค่อยโต้แย้งทำงานในหน้าที่มีรัฐมนตรีสองเก้าอี้ก็ทำงานอย่างเดียวไม่ได้ออกมามี react หรือทำให้เก้าอี้บิ๊กตู่ละส่ำไม่เคยออกมาเขย่าเก้าอี้บิ๊กตู่แต่ยิ่งใกล้เลือกตั้งการแข่งขันเกิดขึ้นการปะทะคารมการต้องเผชิญหน้ากันมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตามระบอบประชาธิปไตยนะคะแต่งานนี้การที่คุณกาญจนาศิลปอาชานะคะในฐานะประธานกรรมการอำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยไปปราศัยที่อำเภอบางปะมาเนี่ยนะคะแล้วก็ได้บอกทำนองว่าสอนมวยผู้นำรัฐบาลว่าให้มีมารยาทการเมืองระวังจะไม่มีใครคบหลังจากที่จะเตรียมเจาะนะคะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์นะคะเคยลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาที่ดินกับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้นะคะหลายพรรคก็จ้องจะเจาะนะคะแต่กลายเป็นว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก็เล็งเห็นว่าพื้นที่นี้มีโอกาสที่จะได้สูงนะคะก็ทำการเตรียมจะเจาะเกิดกลายเป็นศึกระหว่างคนในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองค่ะทำให้งานนี้นะคะคุณวราวุธนะคะต้องมีการนัดเคลียร์ใจกับคุณพีรพันธ์เกิดขึ้นนะคะโดยคุณวราวุธก็บอกว่าทุกอย่างคุยกันเรียบร้อยแล้วเคลียร์กันจบแล้วนะคะก็พร้อมจะสู้ทั้งห้าเขตในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อรักษาพื้นที่เอาไว้นะคะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรติดใจอย่างไรนะคะโดยบอกนะคะว่าการเลือกตั้งก็เหมือนการแข่งฟุตบอลนะคะในการเตะกันอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะแต่เมื่อจบเก้าสิบนาทีแล้วก็ยังคงมิตรภาพและก็ค่อยมาว่ากันในการทำงานร่วมกันในอนาคตค่ะก็เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงจุดยืนพรรคชาติไทยพัฒนานะคะว่าพรรคชาติไทยพัฒนานี่พร้อมไปกับทุกขั้วทางการเมืองนะคะทำงานได้กับทุกพรรคการเมืองพร้อมที่จะร่วมเป็นรัฐบาลในอนาคตนั่นเองค่ะแต่แน่นอนว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็อาจจะมีถูกเล็งในหลายๆพรรคหนึ่งในอีกพรรคหนึ่งที่มีการเล็งจะเจาะพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีคือพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะคะแต่คุณวราวุธบอกแล้วว่าจะไม่ขอใช้คำว่าแลนด์สไลด์เหมือนกับพรรคเพื่อไทยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่จะขอใช้คำว่าถล่มทลายแทนนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะที่มีความเคลื่อนไหวระหว่างกันในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและก็ถูกมองว่าเป็นพื้นที่ชัยภูมิสำคัญของพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะมากันอีกเรื่องนึงนะคะเรียกว่าเป็นศึกสายเลือดหรือไม่นะคะในตระกูลคุณปลื้มนะคะหลังจากที่แต่ละคนออกมาให้ข่าวแล้วไม่ตรงกันโดยเฉพาะระหว่างคุณสนธยาคุณปลื้มกับคุณอิทธิพลคุณปลื้มพี่น้องกันเองเนี่ยแหละค่ะออกมาให้ข่าวไม่ตรงกันคุณสนธยาได้นำบ้านใหญ่คุณปลื้มบ้านใหญ่แสนสุขเนี่ยนะคะไปอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วนะคะโอ้โหขนกันไปลงสมัครพื้นที่อะไรจัดแจงกันเรียบร้อยหวังจะสู้กับบ้านใหม่ ชมกลิ่นของคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะที่เป็นบ้านใหม่จังหวัดชลบุรีที่ย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะและในเวลานั้นนะคะคุณสนธยาก็พูดชัดเจนว่าเป็นมติของบ้านคุณปลื้มแล้วว่าทุกคนจะย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทยแม้แต่คุณอิทธิพลคุณปลื้มด้วยแต่กลายเป็นว่าคุณอิทธิพลมาให้ข่าวทำนองว่าจะไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอ้าวหลายคนก็เลยวิเคราะห์ว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยสูตรเดียวกับสามมิตรหรือเปล่าที่แยกกันเดินแล้วก็แยกกันโตคุมทั้งสองขาอำนาจระหว่างขาอำนาจฝั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับขาอำนาจทางฝั่งพรรคเพื่อไทยในอนาคตทางการเมืองที่การเมืองในเวลานี้ไม่มีอะไรแน่นอนฝั่งสามมิตรเขาก็กระจายกำลังคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอยู่พรรคพลังประชารัฐกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเหมือนเดิมแต่ส่งสสในมุ้งสามมิตรเดิมเนี่ยนะคะไปอยู่พรรคเพื่อไทยนะคะส่วนคุณอนุชานาคสัยนะคะก็ไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์นั่นเองอันนี้เนี่ยเขาก็เลยมองว่าใช้สูตรนี้หรือเปล่าของตระกูลคุณปลื้มแต่กลับกลายเป็นว่าไม่รู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้สูตรนี้นะคะแต่กลายเป็นศึกในครอบครัวศึกสายเลือดกันเองนะคะเพราะเขาก็ว่ากันว่าคุณอิทธิพลก็ต้องการจะเป็นตัวของตัวเองมีเส้นทางทางการเมืองของตัวเองนะคะมีอนาคตของตัวเองจึงปลีกตัวออกมาจากมือของพี่ชายคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะแล้วมาอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติหวังจะสร้างการเมืองต่อแต่ไม่จบเท่านั้นค่ะเพราะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะมีคุณสุชาติชมกลิ่นที่เป็นคู่ปรับกับบ้านใหญ่แสนสุขคู่ปรับกับตระกูลคุณปลื้มที่ฝั่งตระกูลคุณปลื้มมองว่าคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเหมือนคนที่ไม่รู้จักบุญคุณคนเพราะว่าคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเคยได้ดิบได้ดีและเติบโตในเมืองชลมาเคยได้ลงพื้นที่เคยได้เป็นสสสมัยแรกเพราะกำนันเปาะแต่ทำไมวันนี้ถึงมาแข่งบ้านใหญ่หลังเดิมที่เคยอยู่มาเองอันนี้เนี่ยก็มีการมองกันแบบนี้เพราะอีกทางหนึ่งคุณสุชาติก็ต้องการที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาเพราะคุณสุชาติก็เติบโตเพราะมาอยู่พรรคพลังประชารัฐนะคะแล้วก็ได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกในชีวิตในตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและเป็นขุนพลอยู่ข้างพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้แต่พอเกิดเหตุการณ์ที่สองปบูรพาพยัคฆ์แยกพรรคกันและร้อยเอกธรรมนัสกลับไปยังพรรคพลังประชารัฐก็ทำให้คุณสุชาติชมกลิ่นต้องย้ายตามบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ออกมาแล้ววันนี้คุณสุชาติก็เป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งก็กลายเป็นพรรคเดียวกับที่คุณอิทธิพลคุณปลื้มย้ายไปนั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยศึกสายเลือดเนี่ยจะจบอย่างไรเลือดที่ว่ากันเนี่ยเป็นเลือดแบบไหนเป็นเลือดข้นกว่าน้ำหรือว่าเป็นเลือดข้นคนจางในแง่ของศึกครั้งนี้ทางการเมืองในตระกูลคุณปลื้มนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวการเมืองที่เกิดขึ้นนะคะมากันอีกเรื่องนึงที่มีการพูดถึงกันเยอะนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางฝั่งพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐก็พยายามขับเคี่ยวกันพอสมควรนะคะ หนึ่งในปรากฏการณ์ที่มีการจับตามองก็คือการยุบสภาจะเกิดขึ้นเมื่อใดนะคะซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ยอมรับแล้วนะคะว่ามีวันยุบสภาในใจแล้วนะคะแต่พอสื่อถามว่าวันไหนนายกก็บอกว่าถ้าบอกแล้วจะอยู่ในใจได้อย่างไรก็ต้องมีการวางแผนเตรียมการล่วงหน้าด้วยนะคะในเรื่องนี้พร้อมกล่าวยืนยันว่าไม่ได้เตะถ่วงหรือถ่วงเวลาให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาส่วนตัวเชื่อว่าพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมอยู่แล้วนะคะและเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรจะออกมาเมื่อไหร่อย่างไรพลเอกประยุทธ์ก็พยายามชี้แจงแล้วก็พยายามแยกออกมาเพราะก่อนหน้านี้เขามีการประเมินกันว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นต่อเมื่อพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมแล้วเท่านั้นซึ่งพลเอกประยุทธ์เลยต้องออกมาปฏิเสธและชี้แจงอย่างนี้นะคะแล้วก็มีการถามกันไปอีกว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี้หรือไม่อ่าหลายคนถามว่าทำไมต้องยี่สิบเอ็ดมีนาคมคำตอบก็คือเป็นวันเกิดพลเอกประยุทธ์นั่นเองค่ะแต่ก็ไม่ได้คำตอบนะครับพลเอกประยุทธ์ก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบแต่ก็ไม่ปฏิเสธนะคะพร้อมกับย้อนถามสื่อกลับมาแทนว่าสื่อเกิดวันไหนก็จะยุบวันนั้นแทนในคราวต่อไปอย่างนี้เป็นต้นกลายเป็นว่าไม่ได้คำตอบแต่ได้เห็นอาการท่าทีและช่องที่ไม่ปฏิเสธวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนั่นเองซึ่งก็จะก่อนครบวาระสี่ปีเพียงสองวันเท่านั้นแล้วก็พอพูดถึงว่าทำไมต้องยี่สิบเอ็ดอีกพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะมีความเชื่อในเรื่องตัวเลขพอสมควรโดยส่วนตัวพลเอกประยุทธ์เชื่อในเรื่องของเลขหนึ่งและเลขสองพอสมควรที่ถือว่าเป็นเลขนำโชคของพลเอกประยุทธ์ทั้งเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมแล้วก็เคยอยู่หน่วยทหารเสือมาก่อนก็คือกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์นั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นเลขนำโชคของพลเอกประยุทธ์อีกตัวเลขหนึ่งที่มีการพูดถึงขอพูดตรงๆเลยก็คือขนาดวันรัฐประหารนะคะก็ยังยี่สิบสองพฤษภาคมนะคะอันนี้เนี่ยก็ถูกการตีความในเรื่องเลขหนึ่งเลขสองมาตลอดก็ต้องจับตาดูว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมวันเกิดพลเอกประยุทธ์หรือไม่ที่พลเอกประยุทธ์จะมอบของขวัญให้ตัวเองคือการยุบสภาแล้วก็มอบของขวัญให้กับนักเลือกตั้งว่าปีกองการเมืองได้เริ่มดังขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองแต่ในเวลานี้นะคะต้องเรียกได้ว่าการวางฟอร์มระหว่างปประวิตรกับปประยุทธ์นั้นก็ขับเคี่ยวกันพอสมควรในฝั่งปประวิตรก็เดินเครื่องเต็มสูบเลยทีเดียวลงพื้นที่บ่อยครั้งแล้วก็ลงไปเปิดตัวสสในพื้นที่ต่างๆบ่อยครั้งมากขึ้นนะคะมีการปรับลุคใส่แจ็คเก็ตลงพื้นที่ทุกวันหยุดวันอาทิตย์นะคะแล้วก็มีการมองว่าเกมเนี่ยยังไงพลเอกประวิตรก็ยังคงเหนือกว่าพลเอกประยุทธ์ในแง่การ rebrand ตัวเองเป็นนักการเมืองอย่างเต็มรูปแบบมากขึ้นแต่พลเอกประยุทธ์นั้นก็ยังคงความเป็นตัวของตัวเองอยู่นั่นก็คือการเป็นอดีตทหารนะคะดังนั้นชั้นเชิงทางการเมืองของพลเอกประวิตรนั้นยังคงเหนือกว่าพลเอกประยุทธ์แต่ในเวลานี้เรียกว่าในพรรคพลังประชารัฐก็มีคลื่นใต้น้ำการข่มกันเองของบรรดาลูกเลิฟลูกรักของพลเอกประวิตรอยู่ด้วยนั่นเองนะคะพลเอกประวิตรก็ต้องพยายามคุมลูกทัพของตัวเองนะคะที่มีอยู่อย่างหลากหลายหลายมุ้งมากนะคะเรียกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แต่อันนี้มีเสืออยู่หลายตัวแต่ก็ต้องอยู่ร่วมถ้ำกันให้ได้แต่ก็มีพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์นะคะอย่างพลเอกประวิตรคุมลูกทัพเอาไว้ให้ได้อยู่ในเวลานี้นะคะเรียกว่าในฝั่งพรรคพลังประชารัฐแม้จะมีขุนพลคีแมนบ้านใหญ่หรืออะไรต่างๆที่เหนือชั้นกว่า ฝั่งพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์แต่ความเหนือชั้นนี้ก็ต้องแลกมาซึ่งการที่พลเอกประวิตรต้องคุมบรรดาขุนพลเหล่านี้ให้ได้นั่นเองซึ่งที่ผ่านมาก็มีข่าวทำนองว่าขุนพลลูกเลิฟตีกันเองด้วยนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พลเอกประวิตรจะต้องเผชิญนั่นเองค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเรียกว่าสวนี่ top form เช่นกันนะคะสวเนี่ยก็มีตัวจี๊ดนะคะอยู่ประมาณไม่กี่คนนะคะที่จะยกมาวันนี้ก็มีประมาณสามท่านที่ถูกเรียกว่าเป็นตัวจี๊ดในสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคุณวันชัยสอนสิริคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะและคุณเสรีสุวรรณพานนท์นะคะที่ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะว่าสวสองร้อยห้าสิบคนนะคะยังคงมีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอยู่นั่นเองจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่สวจะสิ้นสุดวาระห้าปีลงนั่นเองค่ะในส่วนตรงนี้เองนะคะก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยสสสายตัวจี๊ดเนี่ยก็พูดทำนองว่าแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนั้นไม่เหมาะสมนะคะหลายคนก็พูดทำนองเลยว่าขอให้ไปเสริมกระดูกให้แข็งแรงก่อนที่ผ่านมาบ้านเมืองวุ่นวายเพราะมีนายกหน่อมแนมนะคะก็มีการเปรียบเปรยว่าคุณสมบัติคุณอุ๊งอิ๊งไม่เหมาะหรอกอาจจะนำมาซึ่งเหตุการณ์อะไรต่างๆและพร้อมแสดงท่าทีบางอย่างว่าสวเนี่ยจะโหวตให้กับแค่สองคนเท่านั้นคือปประวิตรกับปประยุทธ์อย่างนี้เนี่ยก็ถูกนักข่าวก็ต้องเอาไปถามผู้นำเลยว่าอย่างนี้เนี่ยเป็นการปิดประตูพรรคเพื่อไทยหรือไม่อย่างไรด้วยนั่นเองค่ะแน่นอนว่าทางฝั่งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรก็ต้องตอบอย่างนี้อยู่แล้วว่าไม่สามารถคุมหรือสั่งสวได้นะคะสวก็มีความเป็นตัวของตัวเองสามารถคิดเองได้สามารถทำเองได้ไม่มีใครสั่งสวได้และพร้อมให้โยนกลับไปถามสวแทนอันนี้ก็เป็นในความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นดังนั้นดังนั้นนะคะจึงเกิดสูตรทำนองที่ว่าก่อนหน้านี้เราเคยเล่าในรายการคุยฟ้าผ่าของเรากันไปแล้วนะคะว่าเลยเกิดสูตรทำนองที่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องดันพลเอกประวิตรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เพราะว่า หากดันพลเอกประวิตรขึ้นเป็นนายกได้เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็เหมือนหย่อนขาตัวเองเข้ามาสู่ในสมการอำนาจแล้วนะคะมาร่วมรัฐบาลอยู่กับพลเอกประวิตรแล้วซึ่งพรรคพลังประชารัฐที่ผ่านมาก็แสดงท่าทีไร้ขั้วไม่จับมือกับใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นพรรคที่ไร้ความขัดแย้งไปได้กับทุกขั้วพลเอกประวิตร rebrand พรรคพลังประชารัฐใหม่หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ออกไปจากพรรคพลังประชารัฐไปตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติในฝั่งพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่เคยเคลียร์ชัดว่าสุดท้ายแล้วจะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ที่ผ่านมาก็เป็นการบ่ายเบี่ยงโยนให้เป็นเรื่องของอนาคตไม่มีการชัดเจนผิดกับพรรคก้าวไกลที่มีความชัดเจนอย่างมากว่าไม่จับมือกับพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการสืบทอดอำนาจของคสช.หรือเกี่ยวข้องกับสามปบูรพาพยัคฆ์อย่างแน่นอนอันนี้ก็เป็นท่าทีที่แตกต่างกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือหากการที่พรรคเพื่อไทยจะดันพลเอกประวิตรเป็นนายกก็สามารถฝ่าด่านสองร้อยห้าสิบสวไปได้และก็อาจจะเป็นการปิดกั้นการทำรัฐประหารในอนาคตไปได้ด้วยเพราะน้องๆในกองทัพนะคะก็ยังมีสายวงสุวรรณอยู่ในกองทัพอยู่บ้างนะคะแม้ว่าวันนี้เนี่ยระยะห่างระหว่างกองทัพกับสายสามปบูรพาพยัคฆ์จะมีระยะห่างกันมากขึ้นด้วยดุลอำนาจในกองทัพที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ด้วยรุ่นเตรียมทหารที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ด้วยบริบทภายในกองทัพที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะคะทำให้กองทัพถูกแยกออกมาจากรัฐบาลมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ฝ่ายการเมืองเข้าไปแทรกแซงกองทัพได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆนะคะนี้นี่ก็เป็นปัจจัยที่ต้องจับตาดูอีกเช่นกันและสองร้อยห้าสิบสวอย่างที่เรารู้กันว่าสวถูกตั้งมาจากยุคคสช.
ยุคที่สามปบูรพาพยัคฆ์เรืองอำนาจนั่นเองค่ะอันนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธที่มาของสวไม่ได้นะคะเขาก็เลยมองกันว่าโอเคหากเลือกพลเอกประวิตรเป็นนายกก็จะฝ่าด่านสวไปได้และป้องกันการทำรัฐประหารได้นั่นเองและก็จะเป็นการที่พรรคเพื่อไทยหย่อนขาของตัวเองเข้ามาสู่วงโคจรของอำนาจนะคะเพื่อมองเกมระยะยาวเพราะพลเอกประวิตรหากอยู่ครบวาระสี่ปีจริงก็จะปีเจ็ดสิบและช่วงเวลาปีเจ็ดสิบนั้นก็อาจจะเป็นเวลาของพรรคเพื่อไทยแล้วหรือไม่แน่นอนค่ะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้มวลชนของพรรคเพื่อไทยเกิดความไม่พอใจว่าการทำแบบนี้เนี่ยอาจจะทำมาสู่แรงกระเพื่อมทางการเมืองเพราะพรรคเพื่อไทยก็มีจุดยืนที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยมีการต่อสู้ทางประชาธิปไตยมายาวนานตั้งแต่ยุคคนเสื้อแดงมาถึงยุคปัจจุบันที่มีการต่อสู้ในเรื่องนี้มาโดยตลอดและต่อสู้กับการต่อต้านรัฐประหารก็เลยเกิดก็ต้องมีความชั่งใจในเรื่องนี้เช่นเดียวกันอันนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันว่าการจะมาตั้งทำรัฐบาลสูตรดีลข้ามขั้วเนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วจะคุ้มกับต้องเสียมวลชนหรือฐาน เอฟ ซี ที่ไม่พอใจหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะก็เคยออกมาพูดเตือนคุณทักษิณที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีวิวาทะระหว่างคุณจตุพรกับคุณทักษิณก่อนหน้านี้ที่ออกมาแฉระหว่างกันนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาแต่อีกสิ่งหนึ่งที่มีการพูดถึงเยอะนะคะก็คือในเวลานี้สามปบูรพาพยัคฆ์มีการเริ่มวางทายาทไว้แล้วบ้างหรือไม่นะคะตอนนี้นี่มีการพูดกันเยอะนะคะมีการพูดกันเยอะในเครือบ้านป่ารอยต่อในฝั่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าในเวลานี้เนี่ยดูเหมือนว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเริ่มวางทายาททางการเมืองเอาไว้แล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้พลเอกประวิตรก็อยู่ในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะแต่ก็ยังคงใจบันดาลแรงลงพื้นที่อะไรต่างๆแต่พลเอกประวิตรก็ต้องมีการวางทายาทเพราะถึงวันหนึ่งพลเอกประวิตรก็ต้องวางมือทางการเมืองด้วยปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆแล้วก็ด้วยภารกิจต่างๆที่มีมากขึ้นต้องผ่องถ่ายคนรุ่นต่อไปในการมาทำงานทางการเมืองต่อนะคะซึ่งเขาก็มีการมองกันว่าคนที่จะมาเป็นทายาททางการเมืองให้กับพลเอกประวิตรก็คือปที่สี่ที่มีการพูดถึงผ่านหน้าสื่อมาโดยตลอดนะคะซึ่งปที่สี่ในวันนี้ก็เริ่มมีบทบาทในพรรคพลังประชารัฐมากขึ้นและได้ชื่อว่าเป็นคนที่พลเอกประวิตรรักและฟังมากที่สุดหลายคนก็เริ่มวิ่งเข้าหาปที่สี่มากขึ้นก็มีการให้ออนโฟกัสปที่สี่ในระยะยาวมากขึ้นว่าอาจจะมามีบทบาทนำและก็อาจจะเป็นคนที่มาเป็นทายาททางการเมืองแทนพลเอกประวิตรนั่นเองเพราะพลเอกประวิตรเองก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ทางการเมืองก็ต้องเริ่มมีการผ่องถ่ายวางทายาทในการทำการเมืองไว้เช่นเดียวกันค่ะอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่จะต้องเริ่มมีการวางทายาททางการเมืองก็คือบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เองก็จะต้องรู้ว่าวันหนึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ต้องลงจากอำนาจก็ต้องมีการวางทายาททางการเมืองเช่นเดียวกันและจุดนี้เองเนี่ยที่พลเอกประยุทธ์ยังคงไปต่อทางการเมืองเนี่ยเหตุผลหนึ่งก็มีการมองกันว่าพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยก็กลัวว่าหากลงจากอำนาจไปแล้วอาจจะถูกเช็คบิลย้อนหลังด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ก็เคยยอมรับกับสื่อมาด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยก็ถูกคดีเช่นกันก็เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติเช่นเดียวกันมีคดีติดตัวผมเยียบสามร้อยถึงสี่ร้อยคดีเลยนะคะที่มีการฟ้องร้องกันอยู่ในเวลานี้นะคะอันนี้เนี่ยก็ต้องจับตาดูว่าหากพลเอกประยุทธ์สิ้นอำนาจไปเนี่ยจะนำมาซึ่งการเช็คบิลย้อนหลังหรือไม่อย่างไรในอันนี้ก็ทำให้พลเอกประยุทธ์จะต้องไปต่อพร้อมกับหาทายาททางการเมืองมารองรับไว้ซึ่งทายาททางการเมืองในเวลานี้ก็ถูกออนโฟกัสไปที่คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ อีกหนึ่งบุคคลที่ได้เริ่มวางมือทางการเมืองไปแล้วในบรรดาสามปบูรพาพยัคฆ์นั่นก็คือบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่ได้เคยเปรยกับสื่อว่าตัวเองจะเริ่มวางมือทางการเมืองแต่ก็เชื่อกันว่าพลเอกอนุพงษ์จะไปทำการเมืองหลังม่านแทนอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติช่วยพลเอกประยุทธ์ต่อไปนั่นเองค่ะเพราะว่าเป็นทหารเสือที่ร่วมกันทำการเมืองมาด้วยเช่นกันติดตามกันได้ตลอดค่ะทางช่องทางของ SpaceBar ในทุกช่องทางค่ะ
SpaceBar Podcast.